อุ๋งอิ๋ง พ่อเอก แม่หน่อย ออกมาระบายความในใจ เกี่ยวกับดราม่าต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตค่ะ ช่วงนี้ก็สิเห็นนะคะว่ามีดราม่าหลายเรื่องราวที่เข้ามาในครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งและพ่อเอกแม่หน่อยก็จับมือกันผ่านมาได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องที่ที่ดินที่มีดราม่า แล้วก็หลายๆ เรื่องที่เกี่ยวกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่หน่อยนะคะ เพิ่นก็เลยอยากมาระบายความในใจ อยากมาเล่าความจริง อยากมาเล่าเรื่องให้พ่อๆ แม่ๆ FC ฟังว่าทุกเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมาจั่งใด แม่หน่อยบอกว่าเริ่มมาจากเรื่องที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาอยู่กับแม่หน่อย แล้วบ่ได้กลับไปหาปู่หาย่า บ่ไปเยี่ยมปู่เยี่ยมย่า แล้วก็บ่ทำบุญให้กับพ่อของน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งเรื่องนี้นะคะ แม่หน่อยกับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ชี้แจงว่า ที่บอกว่าคือบ่กลับไปเยี่ยมปู่ย่าแหน่ เพิ่นเลี้ยงน้องอุ๋งอิ๋งมา แล้วคือบ่เฮ็ดบุญให้พ่อที่จากไป พ่อแท้ๆ ของน้องอุ๋งอิ๋ง ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าเงินน่ะมันมีอยู่แล้ว แต่ด้วยเวลา ณ โอกาส และโอกาส มันก็ยังบ่ทันพร้อมที่สิเฮ็ดบุญให้พ่อ แต่ถ้าให้ไปตื่นเช้าขึ้นไปใส่บาตรให้เนี่ย ไปเฮ็ดแบบลวกๆ อุ๋งอิ๋งก็บอกว่าเฮ็ดได้ แต่การที่สิเฮ็ดบุญหาพ่อทั้งทีน่ะ อุ๋งอิ๋งก็อยากจัดให้มันดีที่สุด แล้วเตรียมงานน่ะ มันก็บ่แม่นมื้อสองมื้อ มันต้องเตรียมเป็นอาทิตย์เพื่อเฮ็ดบุญหาพ่อ และเรื่องนี้ก็เคลียร์แล้วนะคะว่าทำไมคือบ่เห็นเฮ็ดบุญหาพ่อ คือน้องเนี่ยคิวงานยังบ่ว่าง แม้แต่เวลานอนน่ะก็ยังบ่มีเลย ก็เลยยังบ่มีเวลาประจวบเหมาะที่สิเฮ็ดบุญหาพ่อแท้ๆ ของน้อง และที่บอกว่าแม่หน่อยเนี่ยคือบ่พาอุ๋งอิ๋งไปเยี่ยมปู่ที่เป็นพ่อแท้ๆ ของน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เคยอยู่กับเพิ่นมา แม่หน่อยก็บอกว่าแม่หน่อยน่ะอยากพาลูกไปอยู่แล้ว บ่เคยได้สอนให้ลูกว่าให้เป็นคนเนรคุณ บ่คิดถึงพระคุณคนที่คนเลี้ยงมาเนาะ แต่แม่หน่อยก็บอกว่าช่วงเนี่ยน้องอุ๋งอิ๋งอะยังบ่มีมื้อว่างเลย ก็คือไหนสิงานวงใหญ่ ไหนสิงานอีเวนต์ งานถ่ายรายการ เวลานอนของน้องอุ๋งอิ๋งน่ะแทบจะบ่มี ก็บ่แม่นว่าแม่หน่อยบ่อยากพาลูกไป แม่หน่อยน่ะอยากพาน้องไปอยู่แล้ว แต่เวลาและโอกาส ณ ตอนนี้เนี่ย มันยังบ่ประจวบเหมาะและยังบ่ฮอดที่สิได้ไป เพราะว่าเพิ่นทิ้งวง งานวงใหญ่ก็ทิ้งบ่ได้ งานรายการ งานอีเวนต์ที่รับไว้มันก็ทิ้งไปบ่ได้ เพราะว่ามันได้รับแล้ว น้องก็ต้องเฮ็ดงานซุมื้อ ก็เลยยังบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเรื่องที่ว่าแม่หน่อยเนี่ยพาน้องอุ๋งอิ๋ง เอาน้องอุ๋งอิ๋งมาตอนที่พ่อตายแล้วน่ะ มันบ่แม่น ก็คือพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ ต้องการให้แม่หน่อยเนี่ยรับน้องอุ๋งอิ๋งมาดูแล เพราะพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยย้านน้องอุ๋งอิ๋งว่า ตอนนั้นน่ะน้องเพิ่งเป็นวัยรุ่น น้องกำลังเป็นวัยรุ่นใหม่ๆ ย้านน้องน่ะติดหมู่ติดเพื่อน แม่หน่อยก็บอกว่าเด็กน้อย เด็กน้อยวัยนี้เนี่ย เฮาต้องเข้าใจเขา ถ้าเอาอยู่ก็คือเอาอยู่ ถ้าเอาบ่อยู่ก็ไปเลย พ่อของน้องอิ๋งเนี่ยก็เลยต้องการที่อยากให้แม่หน่อยเนี่ยพาน้องอิ๋งมาอยู่นำ ให้ดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าตอนนั้นพ่อน้องอิ๋งก็คงสิบ่มีเวลาเบิ่งน้องอย่างใกล้ชิด แล้วเพิ่นก็ย้านน้องติดหมู่ติดเพื่อน ก็เลยคุยกับแม่หน่อย ให้แม่หน่อยเนี่ยพาน้องมาอยู่นำ น้องอิ๋งก็มาอยู่กับแม่หน่อยนะคะ ก่อนที่พ่อน้องอิ๋งสิเสียค่ะพี่น้อง บ่ได้มาอยู่ตอนที่เสียแล้วนะคะ ทุกคนน่ะก็เข้าใจผิด แม่หน่อยก็บอกว่าแม่หน่อยพามา แล้วก็ได้ตกลงกับพ่อน้องอิ๋ง พ่อแท้ๆของน้องอิ๋งเนี่ยว่า เออ เอาแบบนี้แบบนี้ แล้วที่บอกว่าแม่หน่อยเนี่ยมาเกาะลูกสาวกิน พ่อเอกเนี่ยมาเกาะอุ๋งอิ๋งกิน มาเกาะลูกกิน ซึ่งมันบ่แม่นความจริง โตพ่อเอกน่ะ เพิ่นก็ทำงาน เดือนเดือนหนึ่งน่ะ เพิ่นถ่ายยูทูบอะ รายได้เนี่ย บางทีก็ 6 หลักอย่างต่ำ 6 หลัก แล้วก็ 7 หลักนะคะ ถ้าเดือนใดพีคๆ เพิ่นก็ได้ถึง 7 หลัก พ่อเอกน่ะบ่ได้คิดที่สิมาเกาะน้องอิ๋งกิน บ่ได้ว่ามาอยู่อย่างสุขสำบาย ที่พ่อเอกมาอยู่ทุกมื้อนี้ พ่อเอกก็มีแต่หาซอย มีแต่หาให้ลูกอุ๋งอิ๋ง อยากให้แต่ลูกฮั่ง อยากให้ลูกมี แล้วที่บอกว่ามาใช้เงินนำลูกน่ะ เฉพาะเงินเดือนพ่อเอกน่ะ เงินเดือนช่องยูทูบที่พ่อเอกเฮ็ดทุกมื้อนี่ มันก็เลี้ยงคนได้ทั้งครอบครัวอยู่แล้ว แล้วบางคน บางช่องไปบอกไปว่าให้พ่อเอกกับแม่หน่อยน่ะ ว่ามาถ่ากินนำอุ๋งอิ๋งน่ะ มันบ่แม่น ซึ่งพ่อเอกกับแม่หน่อยน่ะ ถ้าบ่ได้มากับอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกกับแม่หน่อยเพิ่นก็มีงานประจำที่เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้ว เรื่องเงินเรื่องหยังเนี่ยก็คือบ่ได้ยากนำอุ๋งอิ๋งเลย แล้วก็มาช่วงนี้ที่พ่อเอกกับแม่หน่อยเนี่ยมาติดตามน้องอิ๋ง พ่อเอกแกก็มีงานของแกก็คือขับรถให้น้องอิ๋ง และก็ถ่ายช่องยูทูบของพ่อเอก พ่อเอกบอกว่าบางทีก็รู้สึกน้อยใจที่ช่องยูทูบหลายๆช่อง เพจหลายๆเพจ แล้วก็คอมเมนต์ของหลายๆคนน่ะ ที่บ่รู้จักพ่อเอกกับแม่หน่อยดีพอ แล้วมาคอมเมนต์อคติให้ว่ามาเกาะลูกกิน มาใช้เงินนำลูก มาแอ้มแปะลูกจั่งซี้ มันบ่เป็นความจริง เพราะว่าทั้งพ่อเอกและแม่หน่อยน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานทั้งคู่เนาะพี่น้องเนาะ และที่บอกว่าแม่หน่อยเนี่ย มาตามลูกเฮ็ดหยัง คือบ่ไปหาเฮ็ดงาน อุ๋งอิ๋งบอกว่าแม่หน่อยน่ะ มาตามน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ มันถูกแล้ว ที่แม่หน่อยมาอยู่กับน้องอิ๋ง เพราะว่าแม่หน่อยเป็นแม่ และเป็นคนที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไว้ใจได้ที่สุด และที่บอกว่าแม่หน่อยเนี่ยเก็บเงินที่อุ๋งอิ๋งได้มาลัยมา ได้เงินค่าจ้างมา แม่หน่อยเนี่ยเก็บไปจนเบิด อุ๋งอิ๋งบอกว่าที่แม่หน่อยเก็บไปเนี่ยก็คือเก็บไว้ให้อุ๋งอิ๋ง และน้องอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่เก็บเงินบ่อยู่ ดีแล้วที่มีแม่หน่อยเนี่ยมาเก็บให้ และถ้าแม่หน่อยเนี่ยบ่มาเก็บให้เนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งน่ะก็คงสิบ่ได้สร้างบ้านสร้างเฮือนได้ขนาดนี้ ก็คงสิบ่ได้ไปออกรถตู้ ก็คงสิบ่ได้ซื้อที่ดินมาขนาดนี้ เพราะอุ๋งอิ๋งน่ะบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งน่ะยังเป็นเด็กน้อย และน้องก็บอกว่าน้องน่ะเก็บเงินบ่อยู่ ก็ดีที่มีแม่หน่อยมาซอยดูแล มาซอยเก็บเงิน มาซอยเก็บเงินมาลัย มาซอยดูท่วงเรื่องการเงิน ถ้าแม่หน่อยบ่มาเบิ่งน่ะ น้องอุ๋งอิ๋งน่ะก็คงมีเหลือบ่หลายส่ำทุกมื้อนี้ น้องก็คงบ่มีบ้านมีรถมีหยังขนาดนี้นะคะ และถ้าสิบอกว่าอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยมาเกาะอุ๋งอิ๋ง ให้คิดย้อนไปตะกี้ตะก่อนที่อุ๋งอิ๋งยังบ่ดัง แม่หน่อยก็อยากผลักดัน แม่หน่อยกับพ่อเอกน่ะซอยกันผลักดันให้น้องอิ๋งน่ะไปเรียนลำ เรียนร้องเรียนลำ เพราะตะกี้ตะก่อนน่ะน้องอิ๋งบอกว่าน้องอ่ะเป็นร้องเพลงลูกทุ่ง เป็นนักร้องสายประกวดเนาะ เดินสายประกวด น้องน่ะยังลำบ่เป็น แม่หน่อยก็อยากผลักดัน อยากไต่เต้าให้ลูก แม่หน่อยก็ส่งลูกไปเรียนลำ และเงินที่ใช้เรียนลำทุกบาททุกสตางค์ก็เป็นเงินของแม่หน่อย ซึ่งตะกี้ตะก่อนน่ะ น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่ายอมรับเลยว่าครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่อนข้างยากจน ค่อนข้างที่สิบ่มี แล้วก็หันหน้าไปยืมผู้ใดทางใดก็บ่มีใครเขาให้ยืม มีแต่คนเบือนหน้าหนี แล้วพอแม่หน่อยเนี่ยก็กัดฟันสู้ หาเงินส่งน้องอิ๋งไปเรียนลำ เพื่อหวังอยากให้น้องอิ๋งเนี่ยได้ชุดเพชร ได้ใส่ชุดเพชร ได้มีหนทางทำมาหากิน ตามที่สิ่งที่น้องอิ๋งเนี่ยตั้งใจที่น้องฝัน แม่หน่อยก็พาน้องไปเรียนไปลำ แล้วก็พาน้องมาออดิชั่นกับบอสโจ จนได้มาอยู่ในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งก่อนหน้านี้แม่หน่อยก็เลี้ยงดูน้องมาตลอด ถึงสิยากสิจนปานใดแม่หน่อยก็กัดฟันสู้หาเงินส่งน้องเรียนลำ เรียนให้มันได้ไต่เต้าขึ้นไปอย่างสูงที่สุด ความคิดของพ่อของแม่ก็คืออยากเห็นลูกได้สิ่งในที่ดีที่สุด แล้วที่มาบอกว่าแม่หน่อยเนี่ยเอาเงินลูกไปใช้จนเบิดน่ะ มันก็บ่แม่น ก็ให้คิดใหม่ แล้วแม่หน่อยก็ฝากถึงแอคเคาท์หลุม แอคเคาท์หนึ่งเนาะ เป็นแอคเคาท์สายดำพี่น้อง เป็นแอคเคาท์ที่อวตารขึ้นมา แอคเคาท์หลุมนั่นล่ะพี่น้อง ชื่อว่ามดดำอีหยังนี่ล่ะ ที่ชอบมาเม้นว่าแม่หน่อย มาเม้นว่าในช่อง เม้นด่าในเพจ ติ๊กต็อกก็มี จะว่าแม่หน่อยนี่มาเกาะลูกกิน มาย่างตามอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยัง คือบ่ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการ มักมาว่าแม่หน่อยแบบนี้ แม่หน่อยก็เลยฝากไปบอก ฝากไปชี้แจงคนที่เป็นแอคเคาท์หลุมมดดำคนนี้ว่า ให้เข้าใจตรงนี้ว่ากว่าสิอุ๋งอิ๋งสิมาฮอดทุกมื้อนี้ แม่หน่อยกับพ่อเอกก็ผลักกระดันลูก หาเงินส่งลูกไปเรียนลำ เรียนกลอน เพื่อให้ลูกได้มีจนทุกมื้อนี้ แล้วก็อุ๋งอิ๋งก็ต้องการที่สิให้แม่หน่อยกับพ่อเอกเนี่ยมาเป็นคนติดตามและดูแล ด้วยความที่น้องอายุยังน้อย น้องก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของพ่อกับแม่ และพ่อเอกกับแม่หน่อยน่ะ จะแนะนำอุ๋งอิ๋งตลอด เรื่องไหนที่ทำไม่ถูก คำไหนที่พูดไม่ถูก พ่อเอกกับแม่หน่อยจะเลี้ยงดู แล้วก็จะสั่งสอน จะตักเตือนน้องตลอด แล้วก็บ่ต้องบอกว่าทำไมไม่พาอุ๋งอิ๋งไปหาปู่หาย่า บ่พาไปหาผู้มีพระคุณ แม่หน่อยบอกว่าอยากไป มันอยากไปอยู่แล้ว แต่เวลานอนตอนนี้ของน้องอิ๋งอะก็ยังไม่มีเลย มันก็เลยยังบ่มีโอกาสที่สิได้ไป แต่ถ้ามีโอกาสพาไปแน่นอน น้องอิ๋งก็อยากไป และเรื่องเฮ็ดบุญ ถ้ามีโอกาสเวลาหยุดหลายๆ มื้อ น้องอิ๋งก็เฮ็ดแน่นอน บ่อยากให้มาดราม่า แล้วก็เรื่องพ่อเอกที่มาว่ามาตามใช้เงินนำอุ๋งอิ๋ง มาตามอยู่นำอุ๋งอิ๋ง บ่ไปเฮ็ดงาน พ่อเอกเพิ่นก็มีงานของเพิ่น ก็คือช่องยูทูบ รายได้เดือนหนึ่งก็บอกเลยว่าเลี้ยงได้ทั้งครอบครัว ประมาณ 6 หลักถึง 7 หลัก เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นดราม่า แล้วมันก็ชอบมีแอคเคาท์หลุม แล้วก็แอคเคาท์ที่แม่หน่อยเอ่ยขึ้นมาก็คือคุณมดดำเนี่ยแหละ ที่ชอบมาตามเม้นว่า แม่หน่อยก็ฝากไปบอกว่า ให้มาเข้าใจ ให้มาเบิ่งคลิปนี้ แล้วก็ให้เข้าใจกันตรงนี้ สิได้เลิกมาเม้นดราม่า เม้นเลอะเลือน เม้น ปสด เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นความในใจของพ่อเอก แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋ง ที่สาวบัวแบ้ได้เข้าไปฟังในช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียล ที่เพิ่นได้ออกมาระบายความในใจเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าต่างๆ เกี่ยวกับคอมเมนต์อคติทั้งหลาย มื้อนี้เพิ่นก็ตอบให้ได้รู้แล้วเนาะ น้องอิ๋งก็เนาะ เฮ็ดงานเทิงเวทีแล้ว ลงมาจากเทิงเวทีมาหลังเวทีก็ลงเวทีแล้วก็จักว่าเจอปัญหาอิหยังแหน่ แต่น้องก็กัดฟันสู้มาจนฮอดทุกมื้อนี้ ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่แข็งแกร่งและก็เก่งคนหนึ่งค่ะ